เมื่อประมาณเดือนกว่าที่ผ่านมานะครับ ทาง Neolution e-sport เนี่ยก็ได้ทำการส่งเก้าอี้เกมมิ่งมาให้ลุงแมวได้ลองใช้ ชื่อว่ารุ่น Black Panther นะครับ เป็นเก้าอี้เกมมิ่งที่เขาบอกว่าสามารถปรับเอนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็รับน้ำหนักนะครับได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะ ซึ่งถูกใจลุงแมวเป็นยิ่งนัก หลังจากได้ลองใช้มาเป็นระยะเวลานึงแล้วนะ ก็เลยอยากจะมาทำวิดีโอแบ่งปันนะครับ ว่าใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม หากคุณกำลังตามหาโต๊ะเกมมิ่งเพื่อทำงานและเล่นเกม ที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะ มีรูลอดสายไฟสายลำโพงสาย เอช ดี เอ็ม ไอ หลายจุด ทำให้โต๊ะไม่รกดูสะอาดตา มาพร้อมกับแผ่นรองเมาส์ขนาดใหญ่มากๆ ใช้งานเมาส์ได้อย่างสะดวกสบาย สามารถปรับความสูงได้เพื่อเข้ากับสไตล์การเล่นเกมและทำงานของคุณ ลุงแมวขอแนะนำโต๊ะเกมมิ่ง Neolution e-sport รุ่น Atlantis โต๊ะเกมมิ่งขนาดใหญ่วางจอคอมได้ สองถึงสาม จอ มาพร้อมแผ่นรองเมาส์แบบสะใจคุมไปเลยทั้งโต๊ะ มีรูลอดสายไฟถึง สาม จุดพร้อมที่วางแก้วน้ำและที่แขวนหูฟัง มาพร้อมกับการปรับระดับด้วยมือถึง สาม ระดับ และอีกรุ่น Neolution e-sport e-Gaming Plus โต๊ะเล่นเกมและทำงานอเนกประสงค์ ปรับความสูงได้ตั้งแต่ เจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า เซนติเมตร ด้วยการกดแค่เพียงปุ่มเดียว ด้วยระบบการปรับแบบมอเตอร์ไฟฟ้า สามารถปรับเป็นโต๊ะยืน โต๊ะทำงาน โต๊ะทานข้าว โต๊ะเขียนหนังสือ และเล่นเกม มาพร้อมกับรูลอดสายไฟถึง สาม จุดและแผ่นรองเมาส์ขนาดใหญ่มากๆ อีกทั้งยังมีที่วางแก้วน้ำและที่แขวนหูฟัง Neolution e-sport Imagination is yours สนใจรายละเอียดคลิกลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับผม ก่อนอื่นลุงแมวขอบคุณทาง Neolution นะครับที่ทำการส่งเก้าอี้ตัวนี้มาให้ลอง ซึ่งในเชิงสเปคนะครับเขาก็บอกว่าตัวเฟรมเนี่ยเป็นเหล็ก แล้วก็ตัวฐานนะครับผมก็เป็น Metal Base เหมือนกันนะ เป็นเหล็กเหมือนกันก็อุ่นใจได้นะ ว่าถ้าซื้อไปใช้ในระยะยาวจะไม่พังง่ายๆนะครับผมเพราะว่าโครงสร้างหลักมันเป็นเหล็กก็ดูแข็งแรงอยู่แล้ว ในเชิงรูปลักษณ์นะครับผมก็เป็นเก้าอี้เกมมิ่งตามสมัยนิยมเลยนะ คือจะให้feeling คล้ายๆเบาะรถยนต์ โดยตัวเบาะแล้วก็ที่รองหลังนะครับเขาก็บอกว่าเป็น พี วี ซี นะลุงแมวเข้าใจว่ามันเป็นหนังเทียมนะครับ โดยที่มีตัวโฟมหุ้มหนาอยู่ สาม เซน ความรู้สึกในการนั่งนะครับก็นุ่มสบายทีเดียวนะ แล้วก็ในเชิงรายละเอียดนะครับผมเขาจะมีตะเข็บเย็บสีแดงนะ ซึ่งลุงแมวว่ามันสวยมากๆนะครับ แล้วก็ดูซิ่งมากๆเลย แล้วก็ตัวเบาะนะครับ งานประกอบเนี่ยถือว่าดูดีมากๆนะครับ เนี้ยบทีเดียวเลยนะ ให้อารมณ์เบาะรถยนต์พรีเมียมประมาณหนึ่งเลยนะครับผม โดยเขามีเบาะเสริมให้อีก สอง อันนะครับ เป็นเบาะรองหลังอันนึง แล้วก็เบาะรองคออันนึง ซึ่งอันนี้เราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะ สามารถถอดออกแล้วก็ใส่เข้าได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยที่รองหัวนะครับเขาก็จะมีโลโก้นะ Neolution e-sport ซึ่งสำหรับใครที่เป็นสายสตรีมมิ่งนะครับ ก็มีโลโก้นี้ขึ้นมาก็ดูเท่ไม่หยอก เป็นคล้ายๆกับอุปกรณ์ประดับตกแต่งฉากไปในตัวนะ โดยตัวพนักพิงนะครับ เราสามารถปรับระดับไปแทบจะนอนราบได้เลยนะครับผม วิธีการก็เหมือนเราปรับเบาะรถยนต์เลยนะครับ ก็คือดึงคันโยกขึ้นนะ หลังจากนั้นก็เอนตัวลงไป ใครใช้เป็นเก้าอี้ทำงานด้วยนะครับ ในบางครั้งเนี่ยเราก็อยากจะเอนนอนนะครับ คิดอะไรนิดนึง หรือว่าของีบสักพักนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นฟังก์ชันที่สะดวกสบายทีเดียว ตัวที่พักแขนนะครับ เราสามารถปรับระดับขึ้นลงได้สามระดับ แล้วก็ยังสามารถบิดหมุนปรับทิศทางในทางราบได้ด้วยนะครับ โดยตัวพักแขนตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าในภาพรวมของวัสดุเนี่ยก็ยังดูเป็นหนังเป็นเหล็กแล้วก็เป็นพลาสติก ก็เลยทำให้มีความรู้สึกยังพรีเมียมอยู่นะครับ ไม่ได้ดู cheap แต่อย่างใด โดยที่ตัวฐานนะครับ ผมเป็นโครงยันออกไปสี่ด้านแล้วก็ติดล้อ โดยที่ตัวล้อเนี่ยก็มีความฝืดประมาณนึงนะแบบลุงแมวเองนะครับ เอาไปวางบนพื้นกระเบื้อง ก็ไม่รู้สึกว่าตัวเก้าอี้เนี่ยมันไหลเลื่อนง่ายเกินไปนะครับ ผมก็ fix ก็นั่งสบายประมาณนึงเลยนะครับ เพราะลุงแมวเคยเจอเก้าอี้ที่เวลาบางทีเรานั่งแล้วเนี่ยมันเลื่อนง่ายเกินไปนะ ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ ด้วยราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้คือราคายังไม่ได้ลดนะนะ ลุงแมวก็ถือว่าได้เก้าอี้ประมาณนี้นี่ก็โอเคเลยนะครับ วัสดุดูพรีเมียมนะครับผม การประกอบเนี้ยบทีเดียว โครงสร้างมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็รูปแบบดูเฟี้ยวฟ้าวนะครับ ตามสไตล์ gaming chair นะ ที่ออกไปทางรถยนต์รถยนต์หน่อย แล้วก็สามารถปรับได้ทั้งความสูงนะครับผม ปรับได้ทั้งที่วางแขนแล้วก็ปรับได้ทั้งตัวพนัก ด้วยราคาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับผม ยิ่งถ้าไปวางเข้าคู่นะครับ กับโต๊ะของ Neolution นะ ก็จะดูเท่กว่าเดิมนะครับ เข้ากันมากๆเลย ลุงแมวขอบคุณทาง Neolution ด้วยนะครับ ที่ทำการส่งเก้าอี้ตัวนี้มาให้ลองนะครับ ท่านผู้ชมแล้วครับ ท่านผู้ชมเคยใช้เก้าอี้รุ่นนี้หรือเปล่าครับ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็แบ่งปันความเห็นกันมาได้นะครับผม ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ วันนี้ลุงแมวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ